ยามเมื่อมาเดินเล่นในสวน หอมกลิ่นอบอวน ด้วยมวลผลไม้ จะมองทางขวาหรือว่าแลไปทางซ้ายมีผลไม้
โอ้โหนี่ต้องขอต้องขอลองหน่อยขอลองหน่อยครับ
มากมายออกเดินตา
มาดูวิธีการเก็บ
นนแน่
แม่มาทันเวลาพอดีเลย
มะม่วง
เกิดมาไม่เคยเห็นเขาเก็บเลยนะเนี่ย
สุกงอมจนแทบจะร่วงเป็นพวงห้อยย้อยลงมา นั่นเงาะ
เรียกผมอยู่ใต้ไงที่ใต้มันไม่มีตัวเนี้ย
แล้วนอนละวา อะไรเล่าน้ำมันแกว่งโถงเทง
ใช่ครับ
มองยิ่งมองเดินย่องเข้าไป
โอ้ที่บ้านไม่ชอบกิน
ผู้โทให้ตายสิมาควิด
ย่า
นั่นเอง
ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยเห็นการเก็บลิ้นจี่นะครับผมก็เห็นครั้งแรกนะ
ยามโดนลมมีหน้าเล่าหนาเจ้าจึงโทงเทงต้องแต่งแขวนแม่หน้า
ไม้ไผ่นะครับ พาด